สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อยากจะมาให้เห็นบรรยากาศ บ้านๆนะคะในวันที่ฝนพรำค่ะ ก็มานั่ง ดื่มกาแฟอยู่ที่ ศาลาหน้าบ้านนะคะ ร้านกาแฟ ก็ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำแต่ขอเติมน้ำผึ้งสักนิดนึงค่ะ เพื่อความละมุน <laughs> เพิ่มความตื่นนะคะ น้ำผึ้งเกือบหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูทัตจะ พามาชมบรรยากาศในวันที่ฝนพรำค่ะ แล้วก็ ตอนเช้า จะพาใส่บาตรด้วยค่ะ ในวันที่ ฝนตกนึกว่าพระท่านจะไม่เดินนะคะ เมื่อเช้าก็ไปดูแล้วว่าท่านเดินค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้มาถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพา FC ทุกท่านมาตักบาตรด้วยกันนะคะ ยามเช้าในวันที่ฝนพรำค่ะ เดี๋ยวสักนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศยามฝนพรำพรำ กับความรกๆของที่บ้านครูทัตเองค่ะ กาแฟดำเพิ่มความตื่นค่ะ ละมุนเลยล่ะค่ะ ได้น้ำผึ้งไปนิดหนึ่งขมๆหวานๆ นี่ค่ะ ข้าวต้มมัดนะคะที่ ตั้งแต่วันสารทน้อยค่ะ ตอนวันสารทน้อยวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 29 กันยายนค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาแล้วค่ะ ยังกินได้อยู่ค่ะ เอามาทำอะไรคะ ก็คือเอามา การถนอมอาหารนะคะ คือถ้าเรายังไม่มีเวลานะคะ ข้าวต้มนี้คุณป้าแจ๊ดเป็นคนห่อให้นะคะ ครูทัตก็เอาข้าวซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ กล้วยค่ะ เอาไปให้นะคะ ป้าแจ๊ดจัดการให้ห่อตั้งเยอะเลยค่ะ ก็เอาไปวัดในวันสารทน้อยนะคะ แล้วก็ยังเหลือก็ ไม่มีเวลาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อน พอมีเวลานะคะ ก็ได้นี่แหละค่ะเนี่ยเอามาย่างค่ะ เป็นการถือว่าเป็นการถนอมอาหารนะคะ ถนอมข้าวต้มไว้ได้ทานนานๆแล้วอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ย่างแล้ว ผิวพรรณเขาจะเป็นยังไงค่ะ ย่างเตาถ่านค่ะ นี่เป็นใบกล้วยนะคะ แต่คุณป้าแจ๊ดจะห่อเหมือนใบมะพร้าวเลยค่ะ เนี่ย ใบกล้วยนะคะ แต่ป้าแจ๊ดห่อเหมือนใบมะพร้าว นี่ใบมะพร้าวค่ะ นี่ใบมะพร้าวห่อเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอย่างเสร็จ ผิวพรรณก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ากินร้อนๆเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ เป็นอะไรที่ชอบมาก บางทีห่อมาสดๆแล้ว ไม่ได้ทาน เอาไว้ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยว พระมาแล้วค่ะ ก็ วิดีโอ นิมนต์เจ้าค่ะ ไปตักบาตรด้วยกันนะ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
<laughs> สาธุ
ดีเลย
<laughs>
ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ตักบาตรด้วยกันแล้วนะคะ คือ ทุกเช้านะคะ ช่วงนี้ ในหมู่บ้านของเราจะมีพระเยอะค่ะ ช่วงเข้าพรรษา วัดหิมวันบรรพตของ บ้านตะเมียงก็จะมีอยู่10 กว่ารูปค่ะ ก็จะเดินสายตามหมู่บ้านนะคะ สายที่ผ่านหน้าบ้านครูทัตจะเป็นสายที่ยาวหน่อยไกลหนึ่งประมาณไปกลับประมาณ2 กิโลอะค่ะ พระท่านก็เดินบิณฑบาตนะคะ ก็ได้บุญด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเช้าๆของ บ้านนอกก็อยากจะ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าช่วงเช้าทุกเช้านะคะ แต่ถ้าไม่มีภารกิจหรือว่าถ้า ตื่นทัน <laughs> ถ้าตื่นทันก็จะพยายามใส่บาตรให้ได้ทุกวันค่ะ ในช่วงเข้าพรรษาด้วยนะคะ พระท่านจำพรรษาไม่ได้เดินทางไปไหนก็ต้อง อาศัย ญาติโยมนะคะ ในการดูแลอุปถัมภ์อุปถากนะคะ เรื่องข้าวปลาอาหารนะคะ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นการสั่งสมบุญให้เรา เติมบุญให้เราทุกวันด้วยค่ะ เอามาพูดถึง ของทานกับกาแฟวันนี้ก็คือข้าวต้มย่างค่ะ พอมาย่างนะคะ ผิวค่ะพี่สวยแล้วมันจะหอมอร่อยอ่ะนะคะถ้ากินร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะคะ พอ นี่วันสารทน้อยนะคะ แต่เป็นสารทน้อยก็คือ คนลาวค่ะ แบบภาษาแบบบุญเขาสาก คนลาวจะห่อข้าวต้มในช่วงนี้แต่คนที่ เป็น คนที่พูดภาษาเขมรค่ะ เขาจะห่อข้าวต้มในวันสารทใหญ่ก็คือวันแรม14ค่ำหรือ15ค่ำเดือน10ค่ะ เป็นวันสารทใหญ่ที่ทางอีสานใต้เรียกว่าแซนโดนตานั่นแหละค่ะแซนโดนตาก็คือการ ไหว้บรรพบุรุษนะคะปู่ย่าตายายนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันแซนโดนตา ครูทัตจะทำคลิปแซนโดนตาให้เห็นว่าประเพณีการแซนโดนตาของ คนอีสานใต้ก็ทำกันยังไงนะคะ ก็จะเป็นการแต่ละบ้านทุกบ้านเลยนะคะที่บ้านเป็นบ้านของ คนที่พูดภาษาเขมรภาษาถิ่น เขมรนะคะ ก็จะช่วงเย็นช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายๆก็จะเอา เสื่อเอาฟูกมาปูแล้วก็จะวางเครื่องเซ่นไหว้เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวจะพยายาม ถ่ายทอดให้ดูค่ะเดี๋ยววัน ที่12นะ วันที่12ตุลานี้จะมีงานใหญ่ของในหมู่บ้านด้วยก็คือวันแซนดนตานะคะที่ต้องการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของ พื้นถิ่น ให้ลูกหลานได้ตระหนักแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะคะซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษนะคะบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วนะคะซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของชาว ของลูกหลานเลยล่ะค่ะนะคะ ก็เลยอยาก ถ่ายทอดให้เห็นค่ะเดี๋ยวคงได้ชมแน่นอนค่ะเพราะว่าครูทัตจะไปร่วมงานอยู่ด้วยนะคะจะมีการประกวดมีการแห่ นะเครื่องเซ่นไหว้ของแต่ละหมู่บ้าน แล้วก็ มีการแต่งกายแบบ พื้นถิ่นของตัวเองนะคะผ้านุ่งผ้าซิ่นนุ่งผ้าไหมกันเดี๋ยววันนั้นคอยไปดูนะคะรอติดตามนะคะเดี๋ยวจะถ่ายทอดความ สวยงามของวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นของเรานะคะสุรินทร์นะคะสุรินทร์ อีสานใต้แล้วก็ของอำเภอพนมดงรักให้ได้เห็นด้วยค่ะนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็อยากนะคะบอกว่ามันใกล้จะถึงวันสารทใหญ่ใช่ไหมคะ ก็ใครที่ บอกว่าได้ข้าวต้มมาไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มผัด ที่เราซื้อตามตลาด แล้วทานไม่หมดนะซื้อมาแล้วทานไม่หมดเอาใส่ตู้เย็นไว้พอมีเวลาย่างค่ะอร่อยมากอร่อยกว่าที่ เรากิน ข้าวต้มมัดสดๆไอ้ที่อันนั้นใหม่ๆด้วยซ้ำไปเอามาย่างแล้วหอมอร่อยนะคะย่างอย่าให้ไหม้นะคะเนี่ยประมาณนี้โอ้ นะคะอร่อย นะคะ แล้วเก็บได้นานด้วยนะคะ เนี่ย เราวางทิ้งไว้ ได้เป็น สัปดาห์เลยค่ะ เดี๋ยวจะ พาชมบรรยากาศ เวลาฝนพรำเป็นยังไงบ้างที่บ้านรกขนาดไหนมาดูกันค่ะ ดูความสดชื่นนะคะของต้นไม้ใบหญ้านะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนต้นหนาวแล้วค่ะ เดือนตุลาถ้าเป็นปกติก็จะมีลมหนาวพัดมาแล้วนี่ยังมีพายุเข้าอยู่นะคะก็เลยทำให้มีฝนตกอยู่ มาดู กล้วยไม้สวยๆที่น้าเล็ก คนช่องจอมเวลามาหาพี่สาวทีก็จะจัด นั่นแต่งนี่ให้ตอนนี้ออกดอกสวยมากค่ะก็หยิบจับ ที่เขาแบบ จะตายแล้วอะค่ะมาใส่กระถางให้พี่แล้วก็เอามาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะนี่สวยมากเลยค่ะนี่ กล้วยไม้นะคะออก3แล้วจะออก4เลยค่ะนี่สมบูรณ์มากค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ตัวนี้เขาออกไปแล้วค่ะนี่ ก็โรยไปแล้วนี่กำลังออกค่ะนี่ที่กำลังบานแล้วกำลังออกช่ออีก3นะคะถือว่าสมบูรณ์มากเลยค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณน้าเล็กนะคะที่มาก็จัดตกแต่งนู่นนี่นั่นให้พี่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นหน้าบ้านค่ะ จะมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าค่ะนี่ก็ ใบของ ต้น จิกน้ำนะคะร่วงยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่มีเวลาเลยค่ะนี่ ค่ะ ต้นโมกตัดแล้วนะคะพอเจอหน้าฝนก็สวยอีกแล้วคลุมพื้นที่เลยค่ะ นี่บรรยากาศฝนฟ้าฝนพรำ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 ค่ะ ถนนหน้าบ้านค่ะ ค่ะต้นไม้ใบหญ้าก็งอกงามนะคะช่วงนี้ไม่เปลืองน้ำค่ะ ไม่เปลืองน้ำรด ต้นใช้ผ้าสีดาจะเฉาหน่อยหนึ่งเพราะมี พวกไฟฟ้านะคะเขามาตัดกิ่ง ก็เหมือนจะโดน นะคะเหมือนจะโดนเหยียบ นะคะก็เลยทำให้เฉานะคะเจ้าของบ้านไม่อยู่ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเอาบรรยากาศสดชื่นสดชื่นรกๆนะคะมาฝากค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็น หน้าร้านกาแฟ นะคะ เอาไม้มา แน่นตึ๊บเลยค่ะยังไม่ขยาย นี่ค่ะ โทษที ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะ วิถีชีวิตของครูทัต ยามเช้าในช่วงเข้าพรรษานะคะพอทำอะไรได้นะคะพอ ให้ได้เห็นเป็นชีวิตประจำวันนะคะก็พยายามที่ทุกเช้าจะพยายามใส่บาตรให้ได้มากที่สุดค่ะให้ทันนะคะก็สำหรับเช้านี้ก็ ขอยุติ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะเอาบุญมาฝากแล้วก็เอาความสดชื่นชุ่มฉ่ำมาฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย